ลั่นชัด ยังทนได้แต่ขอไม่ทน เปิดสิ่งที่หนิง ปณิตา ขออนุญาตจินในตอนนี้ หลังเก็บเงินซื้อได้จะย้ายออกทันที จากกรณีจิน จรินทร์ออกมายอมรับในรายการคนละเป็กของเป็ก สัณณ์ชัยว่าได้เลิกราหย่าร้างกับหนิง ปณิตาแล้วนั้น ล่าสุดหนิง ปณิตาก็ได้ออกมาเปิดใจกลางรายการแฉ ถึงประเด็นครอบครัวที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้งโดยหนิงยอมรับว่าหย่าขาดจากกันหลายเดือนแล้ว แต่ยังคงอยู่บ้านเดียวกัน เรื่องที่เกิดขึ้นมีมานานมากแล้ว ก่อนที่จะเป็นข่าว และเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้บอกใคร ที่ไม่พูด ไม่ใช่อาย เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด ทั้งชีวิตการเป็นภรรยาและแม่ของลูก ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจ ไม่เหมาะสม ก็พร้อมจะปรับปรุงตัว เรื่องบุคคลที่สาม ก็ยังมีเรื่องอยู่ในศาลทุกวันนี้ไม่เคยได้รับการเคลียร์อะไรกับใครเลย ไม่มีแม้แต่คำขอโทษ ทุกวันนี้ยังอยู่บ้านจิน แต่ถ้าวันหนึ่งเก็บเงินซื้อบ้านได้ ก็จะย้ายออก บ้านนี้เป็นบ้านของจิน ทุกอย่างเป็นของเขา ตอนนี้ขออนุญาตอยู่ก่อน แต่เป็นข้อตกลงกันว่าต้องไม่เอาใครมาอยู่ในบ้าน คำว่าเลิก จินเป็นคนขอเองว่าห้ามพูด ให้รักษาใจลูก ห้ามพูดเด็ดขาด ไม่อยากให้คนที่บ้านรู้ให้รู้แค่ว่ามีปัญหาทะเลาะกัน หนิงทำดีที่สุดแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แม้อาจจะไม่ถูกใจใคร คนอื่นไม่เคยรู้ว่าเจออะไรมาบ้าง สิบเอ็ด ปีเต็มๆ ทุกวันนี้ถามว่าทนได้ไหม ทนได้แต่ไม่ขอทน สถานะพ่อแม่ของลูกยังเหมือนเดิม ทั้งชีวิตทุ่มเทให้ลูกคนเดียว ทุกวันนี้ไม่เคยได้ลันลา ทั้งชีวิตของหนิงคือลูกเท่านั้น ที่จินบอกว่าเลิกแล้วถึงมีคนอื่นนั่นมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ แต่มีคนอื่นก่อนที่จะเลิก และมีมานานมากแล้วด้วย ที่หนิงเขียนใน ไอ จี บอกว่าให้รักษาสัญญานั้น ไม่ใช่สัญญาที่หนิงเรียกร้องใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นสิ่งที่เขาบอกเอง หนิงไม่เคยมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรได้เลย ที่หลายคนพูดว่าหนิงอยู่เพื่อเรียกร้อง เลือกคนรวยต้องทน เพราะเงิน คำดูถูกที่บอกว่าเลือกเองก็ต้องทนเจ็บเองยืนยันว่าหนิงไม่เคยใช้เงินจิน หนิงทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า หนิงสู้มาด้วยสองมือ ไม่เคยขอเงินจิน ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง